ร้านอะไรจะหายากขนาดนั้นครับกำลังอินกินรอบโลกวันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่หาค่อนข้างยากมากๆเพราะอินหลงไปหลายซอยมากๆนะครับสุดท้ายก็มาเจอจนได้นะครับเป็นร้านไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือสิเป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อแม่ยี่สุนนะครับแต่อันเนี้ยเป็นรุ่นที่2แล้วครับนั่นคือเจ๊นุ้ยนั่นเองในร้านจะมีทั้งหมด6ไส้ด้วยกันนะครับส่วนคนที่เราเห็นก็คือเจ๊นุ้ยเนี่ยแหละครับเจ๊นุ้ยอัธยาศัยดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับแกเนี่ยจะเป็นมือปาดข้าวเกรียบมาให้เรากินนะฮะตอนที่อินไปเนี่ยมีคิวก่อนหน้าอินต้องรอประมาณ40นาทีด้วยกันครับกว่าจะถึงคิวอินถึงเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะให้ใบตองมาคนละ1ใบแล้วเราก็เอาน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยมาปาดๆๆเนาะแล้วเจ๊นุ้ยเนี่ยก็จะเอาตัวของข้าวเกรียบปากหม้อทั้งหมด5รสชาติเนี่ยมาเสิร์ฟให้เรากินก่อนนะครับเขาก็จะบอกว่าให้เรากินทั้ง5รสชาติดูก่อนชอบรสชาติไหนค่อยเลือกรสชาตินั้นให้เขาปาดต่อให้นะฮะอินชอบที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องของน้ำจิ้มของที่นี่ครับเขามีให้เลือกทั้งหมด3รสชาติด้วยกันจะมีเปรี้ยวเค็มเผ็ดเค็มเผ็ดแล้วก็หวานนะครับก็อินกินไปเยอะมากๆนะครับกินค่อนข้างเร็วเลยเพราะว่าเจ๊นุ้ยแกปาดให้เรากินเร็วมากนะครับใน1โต๊ะเนี่ยแกสามารถรับได้ทั้งหมด6คนเนาะตัวข้าวเกรียบตัวละ2บาทนะครับก็ให้อารมณ์โอมากาเสะเมืองไทยจับต้องได้ราคาสบายกระเป๋านะครับเผลอแป๊บเดียวอินกินไปประมาณ40ตัวนะครับอร่อยมากๆใครมีโอกาสลองแวะมานะครับผม